สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard นะคะ หัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ก็คือ การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ มาแบบรีบเร่งนิดนึง <laughs> พอดีช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับเรา มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเช่นเดิมนะคะ กองที่ 1 ก็จะเป็นกองของน้องคนนี้ค่ะ ก็คือน้อง Fluttershy ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ต่อมากองที่ 2 ก็จะเป็นน้องคนนี้นะคะ Applejack ค่ะ ต่อมากองที่ 3 ก็จะเป็นน้อง Rarity นะคะ ก็ ให้เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตามากที่สุด อาจจะเลือกจากตัวเลือกของน้องม้าทั้ง 3 ตัวนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของแต่ละกองกันเลยดีกว่า ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็pause คลิปไว้แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะทำ timestamp ให้นะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ หรือว่าน้อง Fluttershy นะ เรามาดูกันว่าไพ่ ทาโร่อยากบอกอะไรบ้าง Eight of Swords ค่ะ Temperance ค่ะ Nine of Cups ค่ะ แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าบางคนนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งความอดทน ความอึดการเหมือนกับความพร้อมที่จะต้องสู้และลุยกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาเพื่อที่คุณนะคะจะได้มีโอกาสที่ดีที่สามารถก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้ คุณจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้ปัญหาต่างๆอะค่ะมันผ่านพ้นไปได้ หรือว่านำตัวเราไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้น มันเหมือนเป็นการเคลียร์เรื่องราวบางเรื่องราว เรื่องราวบางอย่างค่ะ ให้มันจบลง เพื่อที่เราอะจะสามารถเห็นภาพชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งที่คุณทำในตอนนี้มันอาจจะดูแบบขลุกขลักหรือว่าไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าไพ่ก็อยากบอกว่าขอให้คุณนะคะ มีความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทกับมันต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วมันจะประสบผลสำเร็จอย่างที่คุณหวังอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาปัญหาที่ตอนนี้ค่ะ คุณกำลังเผชิญอยู่กับ หนึ่งมองว่ามันอาจจะมาจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ความไม่มั่นคงของสถานการณ์รอบตัวมันเหมือนกับว่าตัวคุณไม่สามารถควบคุมหรือว่าคาดการณ์อะไรกับมันได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะไม่สามารถจัดการมันได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยภายนอกต่างๆเข้ามาร่วมอยู่ด้วย และคุณก็ต้องคอยปรับตัวเพื่อคอยตั้งรับกับสิ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า อันนี้คือเป็นปัญหาที่เราต้องจัดการกับมันอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณคนเลือกกองที่1นะคะ1มองว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่ตัวคุณนะคะจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามามากมายให้คุณได้เลือกไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องการงานความรักหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ จำเป็นจะต้องจับงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือถ้ามองในแง่เรื่องความรักก็อาจจะแบบมีการพูดคุยการดูใจกับคนหลายๆคนในช่วงเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเริ่มต้นที่จะเข้ามาเนี้ยมันจะทำให้ตัวคุณนะคะมีความสุขมีความพอใจรู้สึกว่าความปรารถนาต่างๆของตัวเราอะค่ะมันมีการได้รับการตอบสนองไปในทางที่ดีนะ ไพ่ก็อยากแนะนำว่าการเริ่มต้นในครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณได้ค้นพบคำตอบในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ตั้งคำถามมันจะทำให้คุณมีไฟมี passion อีกครั้งที่จะเดินหน้าและก็ คุณจะมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะเพื่อให้เราเหมือนกับว่า up level อะค่ะหรือว่าก้าวไปให้ถึงในสิ่งที่ตัวเราปรารถนาในเป้าหมายต่อๆไปแต่ไพ่บอกว่าให้ระวังเรื่องการ ขาดความลับ ความรอบคอบหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความหุนหันพลันแล่นอย่าใจร้อนในเรื่องการตัดสินใจจะทำอะไรก็จงตรึกตรองให้รอบคอบก่อนค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายจากไพ่ออราเคิลกันเนาะ Touch your past if you know you would be supported what would you do นะคะแล้วก็ Chop wood ค่ะ สำหรับคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลเนี่ยไพ่อยากให้คุณรู้ว่า ในเส้นทางที่คุณเดินอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังนะคุณมีคนรอบข้างมากมายที่คอยให้การสนับสนุนให้การ support คุณอยู่ ส่วนสำหรับบางคนที่เชื่อในเรื่องพวก DIY หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะขอให้คุณมั่นใจในเส้นทางที่คุณกำลังเดินทางอยู่นี้ว่ามันเป็นเส้นทางที่ใช่สิ่งที่คุณนะคะกำลังลงทุนลงแรงหรือว่าทุ่มเทอยู่ทำงานหนักอยู่เนี่ยมันคุ้มค่ากับความพยายามของคุณอย่างแน่นอนคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยและก็ท้อใจบ้างในบางครั้งกับสิ่งที่คุณเจอและสิ่งที่เข้ามาทดสอบหรือท้าทายความมุ่งมั่นของคุณในแต่ละวันนะคะแต่ว่าไม่ว่ายังไงอ่ะไพ่บอกว่าก็อย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำขอให้คุณอดทนและก็อย่าลืมที่จะชื่นชมความพยายามของตัวคุณว่าคุณเก่งมากขนาดไหนที่เดินทางมาได้ไกลถึงขนาดนี้จงลดการคาดหวังจากสิ่งรอบข้างหรือว่าผู้คนรอบข้างลงบ้างอะค่ะและพยายามทำปัจจุบันที่มีอยู่ในตอนนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความ จะได้รับรางวัลจากความพยายามของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็หมดแล้วค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็ขอให้มีการเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมีความ สมหวังกันนะคะ ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะต่อมาเรามาดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่2กันเนาะ ก็คือน้องคนนี้นะคะ Apple Jack ค่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไร Two of Cups ค่ะ The Star ค่ะ Six of Wands ค่ะ Eight of Coins ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นช่วงที่คุณ น่าจะมีการร่วมมือหรือว่ามีคนอะค่ะเข้ามาช่วยเหลือมาคอย support ในงานที่เรากำลังทำอยู่ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมีความลงตัวมากขึ้น การประสานงานต่างๆ การติดต่องานต่างๆค่ะ อาจจะมีการคุยกันได้ลงตัวถูกคอ มีการดีลกันตกลงกันได้ หรือว่ามีคนเข้ามาให้การเขาเรียกว่าอะไรอะช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหาต่างๆ ที่เรากำลังต้องจัดการมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี คุณจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจจิตใจเรานะ เป็นคนที่แบบเราสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน หรือบางคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างอะค่ะ ที่มันทำให้ตัวคุณอะ ต้องแบบรู้สึก อยากกลับมารักตัวเอง อยากกลับมาดูแลตัวเอง หาอะไรทำที่มันสร้างความสุขให้กับตัวเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หาอะไรที่มันทำแล้วก็แบบเรารู้สึกเขาเรียกอะไรผ่อนคลาย เรามีการปรับสมดุลให้ชีวิตนะ มันเป็นการดูแลแล้ว มันคล้ายๆก็เลยเป็นการกลับมาดูแลและใส่ใจตัวเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่หนึ่งมองว่าเป็นเรื่องของพวก emotion อารมณ์อ่อนไหวต่างๆ งานที่คุณทำอะค่ะ มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วมันทำให้ มันไม่โฟลว์คือมีการพอสชั่วคราวแบบเช่นเขาเรียกไงงานอาจจะเป็นการแบบเดี๋ยวทำทำหยุดหยุด มันไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ไหลสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ กำลังทำทำอยู่สักพักก็ต้องมีเหตุการณ์มาให้หยุดก่อนนะพักก่อนนะเพื่อที่จะได้แบบไปทำต่ออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณไม่สามารถทำได้ตลอดต่อเนื่องอย่างที่เราต้องการเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเบื่อเริ่มอยากที่จะพักอยากจะแบบหลบไปจากความวุ่นวายต่างๆเนี่ยเพื่อแบบมาจัดการปัญหาจัดการกับสิ่งที่มันกวนใจของเราเหมือนเราต้องการพื้นที่สงบพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะแบบ ใช้เวลาในการคิดทบทวนว่าเราจะจัดการยังไงต่อ กับสิ่งที่มันเข้ามาเนาะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการทบทวนเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเรามาถูกทางเรา ถูกทางอยู่ไหมแล้วเราจะได้กำหนดทิศทางในการดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะว่าจะเอายังไงไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังต่อดีอะไรประมาณนี้ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคนที่เลือกกองที่2นะคะหนึ่งมองว่ามันจะเป็นเรื่องการที่คุณนะคะจะได้รับข่าวดีจากงานที่มันอาจจะเคยล่าช้างานที่เราทำมาเป็นระยะเวลานานมันแบบอยู่ก็มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จอย่างที่เราแบบงงๆอะเข้ามาแบบเอ้าได้แล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะการเจรจาการรอการตอบรับเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้ค่ะอยู่ๆก็จะได้รับการแบบติดต่อกลับมาแล้วก็เหตุการณ์รอบตัวของคุณนะคะคุณก็จะรู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นนะตามลำดับอะไรเงี้ยมันมีการที่เราค่อยๆเห็นสเต็ปของการที่เราสามารถก้าวไป ทีละนิดทีละหน่อยไปถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้จนแบบ จากภาพที่มันแบบจะตกลงมันจะทำได้หรือเปล่าวะมันไม่มั่นใจไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนว่าเฮ้ยโอกาสประสบความสำเร็จมันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนผลงานของเราอะค่ะจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างมากขึ้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ การเริ่มต้นในครั้งนี้มันจะทำให้ตัวคุณนะคะมีความสุขแล้วก็รู้สึกพึงพอใจกับการใช้ชีวิตคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณอะเริ่มสนุกกับงานหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วก็ได้แบบมีการเรียนรู้ว่าความสำเร็จที่ตัวคุณได้มานั้นนะคะมันมาจากความพยายามของตัวคุณ กับสิ่งที่คุณลงแรงมามันไม่ใช่เป็นสิ่งสูญเปล่าไปนะอะไรเงี้ยมันจะทำแล้วมันก็สร้างให้คุณแบบสร้างเขาเรียกว่าอะไรความพราวว่าความภูมิใจอะว่า เห็นค่าในตัวเองอะ แต่ว่าไพ่ก็อยากให้แบบระวังเรื่องการที่เราอะ เหมือนมี passion มากเกินแล้วก็ มันทำให้เราแบบจดจ่อโฟกัสแล้วก็จมและดำดิ่งกับงานจนบางทีเราอาจจะแบบลืมสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้เช่นเหมือนเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนให้คนรักหรือว่าให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปมาดูคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันเนาะ Unbound ค่ะ Release Soul Patterns Contacts and Past Life แล้วก็ Flexible ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่อาจจะอยากให้คุณนะคะปลดปล่อยการใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆพวกแบบการยึดติดกับพวกความเชื่อค่านิยมเก่าๆที่มันผูกรัดชีวิตของคุณเอาไว้แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณนะคะไม่สามารถที่จะ นำพาชีวิตของคุณไปเจอเรื่องราวใหม่ๆได้ พวกแบบทิฐิอีโก้หรือว่าทัศนคติบางอย่างที่ลึกๆอ่ะตัวคุณเองก็รู้อยู่ว่าจริงๆมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะกับการที่เราจะต้องคอยยึดคอยถือหรือว่าคอยกอดมันไว้อ่ะ คือมันเหมือนกับว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะไพ่เขาอยากให้คุณลองถามตัวเองว่ามันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่าอ่ะกับการที่คุณอ่ะต้องเสียเวลาเสียสุขภาพกายเสียสุขภาพใจในการพยายามไปแบบ ไปถกเถียงไป พูฟไปพิสูจน์ว่าเนี่ยสิ่งที่คุณคิดอ่ะคุณถูกนะคุณเป็นผู้ชนะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ยิ่งคุณสามารถเคลียร์พลังงานลบๆต่างๆได้เร็วเท่าไหร่อ่ะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบความรู้สึกโกรธแค้นความกลัวความกังวลก็ไอ้พวกความคิดทั้งหลายที่มันแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วเราถือเรากอดมันไว้อยู่กับตัวเนี่ยยิ่งเราแบบเคลียร์มันออกไปได้เร็วเท่าไหร่อ่ะตัวเราก็จะสามารถแบบเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็โอกาสในการเปลี่ยนแปลงโอกาสที่จะนำสิ่งดีๆมาให้เราอะค่ะได้เร็วขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ อย่ายึดอย่าถือ ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเลยอะค่ะ ก็น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็ขอให้มีการเริ่มต้นที่ดีที่จะนำพาเรื่องดีๆมาให้ ตัว เราได้ยิ้มได้มีความสุขกันอีกครั้งกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe แล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเลยค่ะต่อมาเรามาดูคำทำนายกองที่3กันนะคะ ก็คือน้องคนนี้น้องเรลิตี้ใครเลือกกองนี้บ้างเอ่ยเพราะว่าเราเลือกกองนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรา The High Priestess ค่ะ Three of Cups ค่ะ Ten of Swords ค่ะ เห็นไหมเอ่ย Two of Coins ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะก็คือน้อง Rarity คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่รู้สึกเบื่อหน่าย <laughs> เหมือนเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่คุณตั้งเป้าไว้อะค่ะมันไม่ค่อยชัดเจนหรือบางคนก็คือเป้าอะมันยังชัดเจนแหละแต่ว่าเส้นทางที่กำลังเดินอยู่เนี่ยมันเริ่มมีความเบื่อความไม่แน่นอน ความ อะไรสักอย่างเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เรายังไม่อยากทำอะเราไม่มีอารมณ์ที่จะจัดการกับมันอย่างที่เราต้องการที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะคือก็พยายามที่จะทำงานตามที่แบบสมมติว่าคนที่ได้รับหน้าที่มอบหมายมาเงี้ยว่าต้องทำอันนี้อันนี้อันนี้เขาก็ทำแหละ เราก็ทำไปแหละทำไปเท่าที่ เขาเรียกว่าอะไรทำเพื่อให้มันเสร็จแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ ความรักใส่ passion ขนาดนั้นอะเหมือนกับโอเคทำตามที่ได้รับมอบหมายแล้วก็จบไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่ง อารมณ์ช่วงนี้ของคุณมันจะค่อนข้างอ่อนไหวหงุดหงิดแล้วก็ถูกกระตุ้นได้ง่ายมันจะมีความแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์รอบตัว คุณจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวอยู่ลึกๆอะค่ะเหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะพูดหรือแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองคิดออกไปอะเหมือนคนรอบข้างไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็อยากจะแบบแยกตัวออกมาจากโซเชียลจากสังคมจาก ครอบครัวหรืออะไรจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ปัญหาหรืออุปสรรคที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยสำหรับคนที่เลือกกองที่3 1มองว่ามันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันอ่อนไหวง่ายเนาะ ที่แบบเราอาจจะมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ต่างๆกับผู้คนได้ง่ายในช่วงที่เราแบบเราอินอะอินกับข่าวอินกับข้อมูลทุกสิ่งอย่างแล้วมันก็ทำให้เราอะ จม แล้วก็ ค่อนข้างแบบ สับสนเศร้าง่ายอะไรอย่างเงี้ยอีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่เราไม่อยากยอมรับความจริงหรือว่ายังไม่อยากที่จะเผชิญหน้าว่าตอนนี้ตัวเรากำลังมีปัญหาที่ต้องจัดการและแก้ไขอยู่นะมันก็เลย เราอาจจะใช้เวลาไปกับโลกโซเชียลใช้เวลาไปกับเพื่อนฝูงใช้เวลาไปกับสิ่งต่างๆที่มันทำเรารู้สึกว่า เรามีความสุขนะเรารีแลกซ์นะแต่จริงๆมันสิ่งที่เราทำอ่ะเราก็รู้อยู่ลึกๆแล้วว่าเรากำลังหนีปัญหาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ย สำหรับคนที่กองที่3หนึ่งมองว่าเป็นเรื่องของการที่คุณกำลังรอเวลาเพื่อที่จะแบบนับหนึ่งใหม่ให้กับชีวิตอะค่ะเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณต้องการจัดการสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในชีวิตของคุณอะให้มันออกไปให้มันจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะเป็นผู้คนที่แบบคอยเข้ามาเอาเปรียบคุณหรือว่า อยากจะเลิกนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างที่มันแบบส่งผลเสียต่อร่างกายต่อจิตใจของเราอะนะมันเหมือนกับว่าคุณมองเห็นสัจธรรมบางอย่างที่มันทำให้คุณตระหนัก รู้ถึงคุณค่าชีวิตมากขึ้นอะมองเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของตัวเองที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อะเราต้องแบบใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นแล้วอะเราจะไม่อยากจมอยู่อย่างนี้เหมือนที่ผ่านมาแล้ว ในสำหรับคนกองนี้หนึ่งมองว่ามันมีความหมายของในแง่แบบการพัฒนาจิตวิญญาณหรือว่า spiritual ด้วยก็คือ คุณนะคะอาจจะมองเห็นแล้วก็เข้าใจถึงความไม่แน่นอนในชีวิตอะมันเขาเรียกว่าอะไรเห็นวัฏจักรของชีวิตที่มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วมันน่ะทำให้คุณน่ะต้องการที่จะปลดปล่อยไอ้ตัวตนเก่าๆความเชื่อเก่าๆอะ ทิ้งไปเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่การตื่นรู้ที่มันลึกซึ้งขึ้นเติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งคำแนะนำจากไพ่ก็บอกว่าในการเริ่มต้นครั้งนี้ค่ะมันจะทำให้ตัวคุณมีความคิดและการใช้ชีวิตที่สมดุลมากขึ้นคุณจะมีการปรับตัวแล้วก็มีการจัดการที่ดีมากขึ้นนะคะ ที่สามารถสร้างความสมดุลได้ทั้งแบบภายนอกแล้วก็ภายในตัวเองคุณจะนำความคิดและไอเดียต่างๆมาปรับใช้กับงานที่คุณทำได้อย่างมีความสร้างสรรค์และเหมาะสมและลงตัวส่วนบางคนในเรื่องการเงินนะคะอาจจะต้องแบบมีการหมุนเงินต่อเนาะแต่ว่ามันก็ยังสามารถ ที่จะจัดหามาหมุนได้อยู่เรื่อยๆไม่ถึงขั้นแบบติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกัน P D S ใช่ไหม <laughs> ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัย P D S Double Mission Channeling and Uplifting Humanity แล้วก็ Milk and Honey ค่ะ สำหรับคนที่กองนี้หนึ่งก็ยังรู้สึกมันเป็นเรื่องของการแบบ พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณหรือ spiritual จริงๆนะคือมันอาจจะมีสารบางอย่างที่คุณบางคนควรรู้หรือไพ่อยากจะบอกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย คือ ไพ่อยากจะให้คุณนะคะจงมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ว่าตัวคุณนะคะมัน มีเป้าหมายบางอย่างที่มันแบบมันไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดไว้มากอ่ะอย่าดูถูกตัวเองหรือว่าอย่าสงสัยในตัวเองอ่ะ อย่ากักขังตัวเองด้วยการเอาแต่มอง คนอื่นประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเขาอ่ะคือเหมือนบางคนเห็นน่ะเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างเขาบ้างแต่จริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายของเขามันอาจจะไม่ใช่ของเราไง อะไรแบบนี้ค่ะไพ่ก็เลยอยากให้คุณนะคะค้นหาความหมายที่แท้จริงว่าการมีชีวิตอยู่ของคุณเนี่ยจริงๆตอนนี้คุณเกิดมาเพื่ออะไรและตัวคุณนะคะอยากที่จะแบบทิ้งอะไรไว้บนโลกใบนี้บ้างที่มันเป็นประโยชน์ อาจจะแบบทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างที่ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเอง แล้วก็เมื่อไหร่อะค่ะที่คุณรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวคุณเป็นจริงๆอะโดยที่ไม่หลอกตัวเองอะคุณก็จะมีความสุขที่มันเกิดขึ้นจากข้างในและคุณนะคะจะไม่ไปวิ่งไล่หาเอาจากปัจจัยภายนอกจาก แบบไม่ไปวิ่งไล่เอาคำชมเอาการยอมรับต่างๆจากคนภายนอกเพราะว่าตัวคุณจะรู้จักเคารพตัวเองแล้วก็มีความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งที่อยู่ภายในตัวของคุณนะคะว่าสุดท้ายแล้วคุณเนี่ย มีความสามารถและมีศักยภาพอะค่ะที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงได้ ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน ก็ สำหรับคนที่กองที่3ก็น่าจะหมดแล้วเพียงเท่านี้ค่ะก็ขอให้มีการเริ่มต้นที่ดีเข้ามาในชีวิตกันให้แบบ ได้ยิ้มได้อีกครั้งนึงนะส่งพลังให้ทุกๆคนทุกกองเลยอะค่ะช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องราวที่แบบหนักแล้วก็ค่อนข้างทำให้เราเศร้าแล้วหดหู่ได้ง่ายอะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ คนที่ให้กำลังใจ เราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองอย่ายอมแพ้กันนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม และ สำหรับคนที่มีเรี่ยวแรงมีพลังก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันกำลังใจหรือว่า ให้คำพูดดีๆกับคนรอบข้างบ้างเนาะ โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่เข้ามาฟังกันวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดูแลตัวเองกันดีๆนะคะบ๊ายบาย